บ้านสันละเด้อฮอดศรีสะเกษบ้านคอยเออฮอดขุนหาญบ้านคอยละเด้อ
ศรีสะเกษ
ย้อนสามเป็กสุดท้ายนี่แหละ
ดับเอาดับเอา
โอ้ยเพิ่นก็ว่าแก้วสุดท้ายเด้อหน่อย
โซดงโซดาบ้านเฮาบ่อึด
เอาให้มันเหมือดเด้อน้ำน่ะเพิ่นว่าเป็นจังได๋ล่ะลูกพี่
นาทีจนยังยกขาขึ้นแล้วครับเมื่อกี้
โอ้ย
รอบรถ
ไม่
หาลาแล้วกูเมาเนาะ
ไม่จิ้มแขวก็ได้มาเสยแล้วเว้ย
คนจะกู
อ๋อโรงพยาบาลเป็นสองสั้นเลยเนาะ
เอ่อคนจะกู
หน้าบ่มาจากปีว่าตาเจ็ด
เอ่อกูกูร่วมด้วยช่วยกันสร้างอยู่ได้อันนี้
แปด
อัน
นี่ค่ะวงเวียนขุนหาญเด้อจ้ะเด้ออันนี้สถานีตำรวจอันนี้ไปสนีเด้อจ้ะมื้อเช้าจังเมืองเด้อจ้ะเพราะว่าต้องตามสภาพนะจ้ะมาถึงตีสามนะจ๊ะ ตีสามนะจ๊ะ
ตีสามห้านาทีนะจ๊ะ
เลขห้ามีแน่นะจ๊ะงวดนี้น่ะ
ปู่หลวงขุนหาญหลวงพ่อตาโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพึ่งพาบารมีนะ
ฮอดตลาดขุนหาญแล้วจ้า
วัดจำได้ไหม
อืมมันบ่เลี้ยวขวาแล้วมันต้องเลี้ยวซ้าย
ตา บอกเลี้ยวขวา
บอกว่าจำได้ไหมโอ้ย
นั่นเห็นบอกเขาขายของแล้ว
นี่ตีสามวันข่อย
เข้าสิเขาได้ยังล่ะ
ตลาดมาแล้วเด้อจ้า
มาต้องฝากกันก่อน
อันนี้เป็นที่ว่าการ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มืดหน้าบ้านคุณแม่นะคะหน้าบ้านแม่ยายน้อยหน้าบ้านแม่ของแม่ยายน้อย เอาอีกบ่เฮา
มันก็สิเอาตัว
เฮาว่าแต่กินมาเมื่อกี้ได้นี่
เข้าได้พี่ยุทธ
สิกินพริกสดบ่ล่ะพริกงามงาม
โอ้ยเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้เห็นบอกแล้วเรามาก่อนแล้วกันปัดเก้าอี้ไปเลยไอ้เหี้ย
เข้าต้องหักเล่าเนาะ
บ่ได้เราเป็นคนหูเก็บ
โอ้ ยอย่าว่าเฮาต้องติ
ตาลงไปเราเก็บเก้าอี้ค่ะ
จักรยานนุ่งเด้อเอาออกเด้อรถร้านขายกันข้าวหลามนี่ หน้าบ้านเนี่ยอันนี้บ้านบ้านเกิดบ้านเกิดไม่น้อยได้เลยนี่ บ้านเข้าบ้านกก บ้าน
โอ้กินปลาต้องโก
ไซแฮแพไซดือเต้าหู้เป็นตาแซ่บเนาะ
จีปลาต้องโกเด้
จีปลาท่องโกอะไรนะปลาท่องโก
ทอดใหม่ๆเลย
ปลาท่องโกอะไรนะใบเตยอ่ะเขาเอิ้นหยังก่อ
สังขยา
เออ
โอ้ยหมอนตกสามสี่รอบ
เดี๋ยวเราเอาของลงก่อนแป๊บนึง
ข้าวหลามข้าวหลาม ถั่วงอกบ้านหน้าบ้านเฮาขายถั่วงอกน้ำกับข้าวหลาม
หน้าบ้านคุณแม่บ้านเกิดแม่ใหญ่น้อยเลยจ้า เป็นเด็กหน่อยก็อยู่หมองนี้ละจ้าจนเฒ่าแล้วก็สิบ่ได้อยู่หมองนี้ละจ้ามายามจ้า ต้องเข้าใจนะจ้าสามเป็ดสุดท้าย
โอ้ขายถั่วงอกกับเห็ดน้ำตัวนี้
เข้าได้ไหมตรงนั้นไม่ได้เข้าข้างๆเลย
เข้าเข้าตรงไหนอ่ะ
ข้างๆข้างบ้าน
โอเค ข้างบ้านนี่ไง
ของนี้แป๊บคิวเลย
ก็ต้องหิ้ว
ไอ้ยะ เดี๋ยวนะน้องจีแป๊บหนึ่ง
เราค่อยๆขนไปนะคะ
สายระยงระยางมากเลย อ่ะลูกลงมา
เราเตรียมของวางก่อน
ปิดคลิปก่อน
ช่วยผมขนก่อน เพิ่งเนี่ย จากบ้านไปจะว่ากลับมาเจริญแห่งเห็นมาพี่น้อง นี่ตลาดด้วยค่ะ
นี่ โครงการ
ทางเขา
ไม่ได้ถึงมากเกินหอดสนน้อยนะเจ้าก็สน
เนี่ยมองไม่ได้เกิดอยู่มองงานอิฐบล็อก เพราะแต่ก่อนมันสิเป็นมองนี้มันสิเป็นหลังคาเงามากเนาะแล้วก็สิเป็นบ้านไม้ค่ะ
บ้านปะเดี๋ยวพี่พาไปเก็บรถ เก็บบ้านข้างหลังที่สื่อ
เอ้ามีฉากมาล่ำน้ำบ่ล่ะ
นี่ นี่แหละใจอันคุณแม่
ใครกินปลาต้องโกบ้าง
มาแต่ว่าที่
โอ้ยเอารถไปจอดก่อนสิ
มาบนบ้าน
เร็วๆลูก
เดี๋ยวนะน้อยเอาเป๋าตังก่อน
เอาเอากระเป๋าตังแดงมามาเร็ว เอาตังแดงมากระเป๋าแดงมา กระเป๋าแดงเห็นไหม
เดี๋ยวค่อยดูในบ้านนะพาไปดูตลาดก่อน มองนี้ตะกี้เกิดเป็นสวนข้างบ้านเดี๋ยวจะบอกให้ฟังอนาคตโอ้ อดีต ไป เอากันน้อยๆก็ได้ตังค์นะน้อยๆเอามาแล้ว เฮ้ย หันใจบ่อิ่ม จีระวังฝาท่อนะลูก
มัมเห็นแตงกวานะ มัมเห็นแตงกวามัมนึกว่าเห็นอะโวคาโดนะ
โอ้ยอะโวคาโดอันเนื้อนะบ่ ถ้าเอาวัดรู้จักทางอยู่บ่
นี่ว่า
กินซุ่มโลยี่สิบบาท
บ่มันหัวจากอันนั้นนี่บ่ไอ้บ้านตาน่ะ บ่แม่นขึ้นไปน้ำกันเลยไปเนี่ยมันบ่ฮู้จัก
ก็ขึ้นไปเดินหน้าเดินไป
<laughs> สมน้ำหนาหาหมูว่ามี
จีแม่มีข้าวหลาม
ใจเย็นๆที่แล้วมันไม่ไหลมุมแห้ง
กิมซุ่ง
ว่าเป็นถุงละร้อย
ยี่สิบ
ไปย่าง
มองนี่เดินค่ะ
หอมใบเตย
มือนั่นให้ร้านเอามา
อุ้ย
โอ้ก็บาท
แจ๋ว อีแวกถามว่ามีบักอื้อบ่แกงหน่อไม้นะ
ฮะ
อีแวกถามมาเว้น
มันคนละเรื่อง
ไม่ใช่
เอาบ่บัวบ่ตายแล้ว ฟังหูฟังตา
ยอดแรกนี่อย่างใหญ่
ไอ้เกษตร
อันนี้เรียกคาอ่อนๆเลยจ้า
โอ้ยข้ามหมาเทศให้พร้อมเนาะ
เมืองนะ เดี๋ยวสิว่าบ่สวย
เอาล็อกประตูบ่
เดี๋ยวออกเนาะ
ก็ออกจากนี่ไม่ใช่ของปลอม
อ้าวแล้วพี่ยุทธ
เออ เอายังไม่เก็บเหรอ
อันนี้หมากออก
หมากอ่อนเด้อพี่น้องหมากอ่อน
ทำไมไม่ถ่ายหน้าพวกเรา
อุ้ยทายอยู่แหม
เออ
ไปดูตัวเองด้วยเด้อ
อยู่ไหนอ่ะ
ช่อง YouTube แม่ไหย่น้อย ออก YouTube ทั่วโลกได้นี่
อันนี้คุณหลานเอามานอน
เอียงเกาะ
คุณหลานน่ะมานอนข้างหลังวันเสาร์วันอาทิตย์
โอ้เป็นไปโรงเรียน แล้วก็มาเป็นอยู่น้ำยาย
แม่น แม่น
โอเค เอาไหมเอาไหมยังไม่ได้มีฉันเลย อุ้ยหีมึงรถเจ้าของเอง <laughs> อย่าทำอย่างนี้
ที่ชนกันเองเนี่ย
ห้ามตีเนียนด้วย
อย่าทำอย่างนี้ อย่าขี้เนียน
ถึงแล้ว
เจ๊เอาไหมเอาไหม
เอาปากกา
จีไม่ได้มานานแล้วนี่เนาะ